สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ ครับผมแน่นอนว่ารีวิวกันอย่างต่อเนื่องเลยกับ cardfight vanguard นะครับช่วงนี้ชุดใหม่ออกมาเยอะมากๆ และนี่คือ cardfight vanguard ชุดพิเศษสุดๆเลย เขาเรียกว่าเป็นThailand Only อีกแล้วนะถ้าพูดได้เต็มคือ VGT V-ATD01 นะครับเป็นชุด collabo กันระหว่างยอดนักสืบจิ๋ว Conan กับ cardfight vanguard นะครับซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะเป็นกล่องของฝั่งตัวเอกหรือว่าส่งแบบฝั่งนักสืบนั่นเองนะครับและแน่นอนว่า มาทั้งทีครับผม มีของฝั่งทางองค์กรชุดดำมาด้วยเหมือนกับบัดดี้ไฟที่ออกมาก่อนหน้านี้เลยนะนี่เขาเรียกว่าเป็นการ collabo อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ภาษาญี่ปุ่นไม่มีแต่ภาษาไทยทำเป็นที่เดียวในโลกของเรานะครับ และแน่นอนว่ามันจะมีความพิเศษขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปแกะดูกันดีกว่า นี่นะครับผม clan นี้จะเป็นบอกว่าเป็น clan แอนิเมชันนะครับนี่ โอเคนี่จะเป็น QR code นับส่องว่ามีการ์ดอะไรข้างในบ้างแต่ว่าเราคลิปรีวิวแล้วดูเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ สนามเขาเปลี่ยนแล้ว นี่ มี front trigger เข้ามาแล้วนะครับอันนี้แสดงว่า เป็นแบบเนื่องจากเป็น 3D นะครับผมมันจะมีการ์ดมากกว่า1แบบอยู่แล้วแต่เราไปดูว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างดีกว่าแล้วก็ดูความสามารถกันด้วย กับใบนี้นะครับผมใบหน้ากล่องเรายอดนักสืบจิ๋วเอโดงาวะ Conan นะกับความสามารถที่เขาบอกว่า เมื่อลงสนามนะครับ counter blast 1แล้วก็ soul blast 1นะครับ หากการ์ดที่มีคำว่าชินิจิไม่เกิน1ใบนะครับแสดงและนำการ์ดใบนั้นนะขึ้นมือคุณนะครับจากกองนะ จากนั้นก็สับกองเป็นการ์ดเสือคล้ายๆของบัดดี้ไฟเลยนะครับถ้าเกิดใครได้ดู เดี๋ยวมันต้องมีมาให้อีกใช่ผม เอโดงาวะ Conan ครับเมื่อถูก ride ทับจั่วการ์ด1ใบอันนี้เป็นความชื่นชอบส่วนตัวเลยนะที่ผมบอกว่าผมชอบพื้นหลังเนี่ยมันดูเป็นแอนิเมชันเป็นการ์ตูนดีนะสำหรับไอ้พวกเนี้ย คุโรชินิจิครับผม เป็น force นะ Imaginary Force Van กับ rear ครับเมื่อ unit เนี้ยเมื่อคุณอะ drive check ไม่ใช่ unit นะเมื่อคุณ drive check เลยอะเจอ normal unit นะครับได้รับ power บวก 3,000 จนจบ turn ก็หมายความว่า van ก็ดี rear ก็ดีนะครับใบนี้แล้วที่ 2 คือ van เมื่อลงสนามนะครับ counter blast 1เนี่ยดูการ์ด3ใบบนสุดจากกองคุณนำ1ใบขึ้นมือนะครับนำอีกใบเข้า soul และนำ1ใบวางบนกองครับก็เป็นการประมาณเรียงกองนะครับนึกถึงอารมณ์ประมาณโอราเคิลกับเจเนซิสไกลๆเนาะ ให้มา4ใบเลยครับผมสีนี่สดมาก ใบต่อไปครับใบนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองเหมือนกันตั้งแต่ผมเห็นมัน spoil ในเพจแล้ว จอมโจรคิดครับ van กับ rear เมื่อ unit ตีใช่ไหมเขาบอกว่า counter blast 1เนี่ยย้าย force marker ของคุณ1ใบมาที่ circle ที่ unit นี้อยู่นะครับแล้วก็อันที่2ก็คือเป็นที่อยู่ที่ rear เมื่อ unit นี้ตีไม่คิดเขาบอกว่าเรา soul blast 1นะครับแล้วก็นำ unit นี้กลับขึ้นมือคุณ สารพัดประโยชน์ครับ มันมี give force ด้วยก็หมายความว่าถ้าอยู่ rear มันเอาขึ้นมือปุ๊บมันสามารถเอามาปั๊ม force ต่อได้แล้วมันก็สามารถเรียก force ได้ด้วยนะ ยอดเยี่ยมครับ2ใบเลยสำหรับเกรด3อันนี้เป็น Conan หน้ากล่องนะครับก็ให้มา4ใบ ฮัตโตริเฮจินะครับผมเขาบอกว่า rear เนี่ยเมื่อลงสนามนะครับ ดู 2 ใบบนสุดจากกองการ์ดแล้วก็นำการ์ดเหล่านั้นเรียงไว้บนกองการ์ดของคุณนะครับ โอ้ นึกถึงโอราเคิลเหมือนกันนะครับ skill แบบนี้ Genesis ด้วย เมื่อคุณ drive check พบ normal unit นะครับ unit รับ power บวก 3,000 จะจบ turn เหมือนกันคล้ายๆชินิจิเลยอ๋อผมพอจะรู้ธีมการเล่นของ deck นี้แล้ว ทุกคนรู้หรือยังครับผม ให้มา 4 ใบนะครับ skill สั้นๆ แต่ว่าไอ art กรอบข้างหลังเนี่ยผมรู้สึกชอบมากเลยนะ มันสวยดี โมริโคโกโร่ครับ อันนี้เป็นวานิลาเลยคุณลุงของเรา ให้มา 3 ใบนะครับ ให้มา 3 ใช่ไหม3จ้ะ ใบต่อไปครับผมพี่รันนะครับโมริรัน อยู่ช่อง rear นะครับบอกว่าเมื่อตัวนี้ตี van ใช่ไหมถ้าเกิด van ของคุณมีคำว่าชินิจิหรือว่า Conan ก็ได้นะครับในชื่อการ์ดเนี่ย unit ได้รับ power บวก 5,000 จะจบการต่อสู้ ให้มา 4 ใบนะครับเฮ้ยผมชอบธีมพื้นหลังอย่างนี้ว่ามันสวยอ่ะใบต่อไปครับผม โทยามะคาซึฮะนะครับ เอาเป็นว่าตัวเนี้ย boost ให้กับเฮจินะครับ unit นั้นจะได้รับ power บวก 5,000 จนจบการต่อสู้นั่นเอง อารมณ์ประมาณวิงกาว boost วัตเตอร์เบดเลยประมาณนี้ครับผม ให้มา 3 ใบนะครับ ซูซูกิโซโนโกะนะครับใบนี้เขาบอก counter blast 1แล้วก็นำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณเลือก unit ของคุณ 1 ใบนะครับ ได้รับ power บวก 10,000 10,000 เลยนะ ใบต่อไปครับดรอากาสะอันนี้เป็น PG เนาะเรารู้กันข้ามเลยดีกว่า มาถึง Critical Trigger สุดภูมิใจนำเสนอนะครับ ไม่มีความสามารถใดๆ แต่ art ข้างหลังแม่งสวยเหลือเกิน <laughs> ไฮบาระไอนะครับอันนี้เป็น Critical Trigger เนาะ ให้มากี่ใบให้มา 4 ใบเลยจ้า เกนตะครับผมเป็นครีเหมือนกันให้มา 4 ใบเลย อายุมิเป็น heal ครับผมเขาเรียกว่ามาธีมเดียวกันเลยนะข้างหลังเนี่ย ใช่ธีมเดียวกันเลย ซูบุระยะมิซึฮิโกะครับผมให้มา 4 ใบ แอบเห็นข้างหลังแล้วก็เปิดเลยแล้วกัน เป็น draw PG นะครับ นี่คือ draw trigger รูปแบบใหม่ที่ขึ้นภาคcardfightvanguard เนี่ย ภาคใหม่เนี่ย draw trigger มันจะไปอยู่ในมันจะมีความสามารถเป็นเหมือน PG ไปด้วยในตัวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับปกติมันจะโผล่มาใน V01 ใช่ไหมตอนแรกแต่ว่า Conan มันมาก่อนครับสำหรับภาษาไทยของเรา ซึ่งก็เป็นการดีนะครับผม เพราะว่า เป็น TD ที่มี draw PG มาให้เลย นี่แล้วก็ดูครับ ของ Conan จะเป็น Force นะครับผม ต้องพูดไม่ใช่ของ Conan ต้องบอกว่าของฝั่งเนี่ยมันจะเป็น Force แล้วครับใน clan Animation เพราะว่าอีกกล่องหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่าของจีน ก็เป็น Force เหมือนกัน <laughs> ไม่ต่างกันนะครับผม Imaginary Gift Force นะครับ ให้มาทั้งหมด 4 ใบเป็น Conan 1 ใบ แล้วก็เป็น Force ธรรมดา 3 ใบ ซึ่งมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะครับ คุณจะเอา Force ที่เป็น Blaster Blade ของกล่องที่แล้วมาใส่ก็ได้ ไม่ได้แตกต่างกัน เพราะมันก็คือ Force เหมือนกันนั่นเอง ประมาณนี้ครับผม สรุปโดยรวมนะครับสำหรับกล่องนี้ว่ามันเป็นการลูกเล่นยังไงจากที่ผมอ่านนะครับสักครู่เมื่อกี้นี่เลยนั่นก็คือมันจะเป็นการเช็ค top แปะ top นะครับเรียง top แล้วก็มีการจั่วการ์ดเล็กน้อยอารมณ์ประมาณ Genesis หรือ Oracle ที่ได้ไปพูดไประหว่างคลิปนี่แหละประมาณนี้แต่มันเป็น Genesis หรือ Oracle ที่เป็น Force นั่นเองครับถ้าเกิดพูดกันแบบง่ายๆเลยเพราะว่าภาคเนี้ย Oracle มันจะไปอยู่เป็น Protect ใช่ไหมแต่นี่ก็เหมือนเป็น Oracle ที่เป็น Force นะครับอารมณ์ประมาณนี้เลย ซึ่งมันก็ดีนะครับทุกคนเหมือนว่า เป็นการเช็ค top แปะ top รัวๆซึ่งถ้าเกิดใครอยากซื้อเนี่ยก็สามารถไปจับจองกันได้กล่องนี้นะครับวางจำหน่ายวันที่ 12 กุมภาพันธ์หรือวันที่ผมลงคลิปเนี่ยผมลงก่อนนะครับ 12 กุมภาพันธ์วางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศนะครับ สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็ซื้อตามร้านค้าที่คุณชอบเลยหรือจะเป็นช็อปออนไลน์ต่างๆก็ได้นะครับผม ส่วนเรื่องราคา 145 บาทนะครับเท่ากับบัดดี้ไฟเลยตัวนั้นที่ 145 บาททำไมมันถึงขึ้นราคามา 10 บาทนะเพราะว่ามันมีเรื่องค่าลิขสิทธิ์อะไรขึ้นมานิดนึงแต่ก็ด้วยความพิเศษแหละเราก็สามารถยอมจ่ายได้นะครับถ้าเกิดเราอยากเล่นจริงๆประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้ากับการรีวิวของฝั่งชุดดำแน่นอนครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย